ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามา พูดให้กับบรรดาญาติโยมได้รับรู้รับฟัง ถ้าพูดถึงคำด่าเนี่ยโยมก็คือ ทุกยุคทุกสมัยก็มีคำด่าด้วยกันทั้งนั้น ปัจจุบันนี้เราก็ได้รับคำด่าด้วยกันทั่วหน้านั่นแหละเพราะว่าไอ้ใครที่จะไม่ถูกด่ามันคงไม่มีหรอกในโลกนี้ ยากเต็มทีไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลัง แต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายคำด่าเนี่ยมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ตัวอย่างเช่นในสมัยพุทธกาล มีสูตรสูตรหนึ่งที่พูดถึงเรื่องคำด่า ก็คืออักโกสกสูตร พระสูตรนี้ก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า พระผู้มีพระภาคตรัสถามพราหมณ์ ถ้ามิตร อมาตย์ ญาติทั้งหลาย ที่มาเป็นแขกบ้านแขก ของเราเนี่ย ทำไมรับของกิน ของนั้นน่ะจะเป็นของใคร พราหมณ์ก็ ตอบพระพุทธเจ้าอ่ะ ถ้ามิตรอมาตย์หรือว่าคนที่เป็นญาติเหล่านั้นมาหาเราแล้วเรา เป็นแขกของเราเราให้ของเขาแต่เขาไม่เอาเนี่ยของนั้นก็เป็นของเรา พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าพราหมณ์ ก็อย่างนั้นเหมือนกันนั่นแหละ ถ้าท่านด่าเราเราก็ไม่ด่าตอบ ท่านโกรธเราเราก็ไม่โกรธตอบ ท่านทะเลาะกับเราเราก็ไม่ทะเลาะตอบ เราไม่รับคำด่ารับคำโกรธ ของท่านเหล่านั้น สิ่งเหล่านั้นของเหล่านั้นคำด่าเหล่านั้นก็ยังเป็นของท่านแต่ผู้เดียวนั่นแหละ พราหมณ์ถ้าผู้ใด ด่าตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา โกรธตอบโต้กันไปโกรธตอบโต้กันมาทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา อันนั้นแหละ จึงเรียกว่าเป็นการ เป็นแขกที่รับของกำนัลหรือว่ารับอาหารการกินของเราไป แต่ว่าเรา ไม่บริโภคกับท่าน ก็คือเราไม่รับคำด่าของท่านเราไม่รับการโกรธของท่านเราไม่ทะเลาะกับท่าน ฉะนั้น สิ่งเหล่านั้น มันก็ตกอยู่กับท่านแต่เพียงผู้เดียว นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่มาในอักโกสกสูตร นั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายการใช้ชีวิตของเราเนี่ย เราจะบอกว่าคนนั้นด่าเราคนนี้ด่าเราคนนั้นทะเลาะกับเรา แต่ถ้าเราทำเฉยเราไม่รับคำด่าไม่รับการทะเลาะเหล่านั้น สิ่งเหล่านั้นก็ตกอยู่ที่เจ้าของนั่นแหละ ไม่มาถึงเราหรอก แต่ถ้าเขาด่าเราเราก็ไปด่าตอบอันนั้นแหละมันก็ต่างคนต่างก็ รับคำด่าซึ่งกันและกันที่สุดแล้วก็ จิตใจก็เศร้าหมอง นี่เป็นหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าทำเป็นตัวอย่างไว้แล้ว ว่ามีพราหมณ์เคยมาด่าแต่พระพุทธเจ้าก็เฉย คำด่าเหล่านั้นก็เป็นของคนด่านั่นแหละเจริญพร